เนี่ยวันนี้ผู้ปกครองมาเยี่ยมไหมครับ
ไม่มาครับ
อ๋อไม่มาเหรอครับ โอ้เศร้าเลยครับอย่างนี้ครูฝึกไม่เป็นไรนะครับให้น้องทหารใหม่มาก่อนอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนี่กำลังซอย เค เอฟ ซี เลยนี่กิน เค เอฟ ซี ล่าสุดวันไหน
เอ่อ
ก่อนหน้านี้
สามปีที่แล้วครับ
สามปีที่แล้วพอเป็นทหารได้กินเลยนะอันนี้คุณพ่อคุณแม่ซื้อมาเลี้ยงใช่ไหม
ครับ
เอ้ยหรือว่าครูเลี้ยง
ครูเลี้ยงครับ
ครูเลี้ยงเหรอชื่ออะไรแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อย
ผมพลทหารพิระเดชพิระไลอยู่เชียงใหม่ครับ
มีแฟนยัง
ไม่มีครับ
คุณเชียงใหม่มาลพบุรีเลยเหรอ
ครับ
ช่วงนี้หนาวยัง
หนาวแล้วครับ
หนาวแล้วลพบุรีหนาวยัง
ยังพออยู่ได้ครับ
ยังพออยู่ได้
ครับ
วันนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วแต่คงไม่เท่าเชียงใหม่นะครับน่าจะแบบหนาวกว่ากันเยอะเลยเอางี้อยากเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจว่าไก่มันอร่อยนะ
ครับ
อยากรู้ความรู้สึกว่าตั้งแต่เข้ามาวันแรกจนถึงตอนเนี้ยตัวคอมเองเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ร่างกายแข็งแรงขึ้นครับแล้วก็สภาพจิตใจแข็งแกร่งขึ้นครับ
สภาพจิตใจแข็งแกร่งขึ้นด้วยอืมแล้วคิดถึงบ้านไหมช่วงที่มาฝึกอ่ะ
ช่วงแรกก็คิดถึงนะครับเพราะว่ารักแม่มากๆแต่ว่าช่วงหลังก็คิดถึงเหมือนกันครับแต่ว่าทนได้ครับ
อ่ะมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคุณแม่ไหมในฐานะที่วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาบอกได้เลย
ผมรักแม่มากๆครับขอบคุณครับที่ดูแลผมมา
อ่ะแล้วสองคนเราผู้ปกครองมาปะไม่มาอ่ะมีอะไรอยากจะบอกครูฝึกไหมไกลๆ
<laughs> ช่วยฝึกเบาๆหน่อยครับ
ครับผู้ปกครองผมมาครับ
เอาเอาอยู่ไหนนะ
กลับไปแล้วครับ
กลับไปแล้ว
ใช่ครับก็กลัวอยู่ครับ แต่ว่าพอเข้ามาอยู่แล้วก็ความเป็นอยู่ดีกว่าที่คิดครับ
กินอิ่มนอนอุ่นสุดยอดครับ
ผมจะตั้งใจฝึกครับ